หนึ่งในแผนกลยุทธ์เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่เราใช้ brand am ในการขับเคลื่อน ความน่าเชื่อถือของสินค้านะครับ ซึ่ง brand am ที่เราคัดเลือกเนี่ยเป็นคนที่ เปิดใจกับสินค้าจริง ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ รับรับค่าจ้างเพื่อทำหน้าที่นี้เนี่ย เราก็คัดสรรคุณมิกกี้ซึ่งมีประสบการณ์ร่วมกับเราในการทำกิจกรรมร่วมกันมาก่อน พร้อมกับ มีระดับการเปิดใจที่รักและชอบผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ All Pro กับ High Pro ระดับที่ลึกเลยทีเดียวดังนั้นในปีหน้าเนี่ยแผนการขับเคลื่อน ก็เลยให้คุณมิกกี้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ในแบรนด์ของ All Pro กับ High Pro ของเรา พร้อมๆกับนอกจากในเรื่องของการเป็น brand am แล้วเนี่ยยังมีส่วนของการเป็น leader ในการนำกิจกรรมที่ชื่อว่า Body Design นะมี Activity ในการแนะนำเรื่อง Mindset การออกกำลังกาย การกินอาหารปกติ แล้วก็การใช้อาหารเสริมของซัคเซสมอร์ช่วยด้วย เพื่อให้คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นหนึ่งใน key กลยุทธ์หลักที่ซัคเซสมอร์ใช้ขับเคลื่อนนะครับ นี่คือที่มาทั้งหมดครับจุดหลักๆก็คือ โปรตีนเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์เป็นหมวดอาหารที่จำเป็นของคนในการใช้ชีวิตนะครับ เพียงแต่ว่าคนในแต่ละวันเนี่ยการกินอาหารธรรมดาจะได้รับโปรตีนไม่ถึงทำให้กล้ามเนื้อแต่ละคนเริ่มมีปัญหา โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อยิ่งอ่อนแรง จึงต้องมีความเข้าใจในการใช้โปรตีนเข้าไปเสริมแบบถูกต้อง แล้วออโปเราก็มีสารแบบจัดเต็มที่ทำให้ซ่อมเสริมแล้วก็สร้างในเรื่องของกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ให้สามารถดูแลกระดูกโครงสร้างร่างกายของเราได้ดีเพื่อให้ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือที่มาที่ที่เราจะโฟกัสในสินค้าเรื่องของ All Pro กับ High Pro
โปรตีนของเราเนี่ยเราจะมีอยู่สองชนิดด้วยกัน ชนิดแรกเนี่ยคือไฮโปรซึ่งเป็นโปรตีนที่ผลิตมาจากพืช เราจะพบว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่ๆ ไม่อยากที่จะทานผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสัตว์ เราก็สามารถที่จะเลือกทานไฮโปรได้ ไฮโปรเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณสักสิบกรัม ดังนั้นจึงเหมาะกับ คนที่ต้องการออกกำลังกายในช่วงเช้า หรืออาจจะทดแทนมื้ออาหาร เบาๆในช่วงเช้า ซึ่งก็จะได้รับสารอาหารโปรตีนเนี่ยที่เพียงพอ แล้วส่วนที่สองเนี่ย ก็คือ ออโปรของเรา ซึ่งก็จะมีสองรสชาติที่อร่อยมากๆ นั่นก็คือรสช็อกโกแลตกับรสวานิลา ความโดดเด่นของออโปรของเราเนี่ยคือจะมีโปรตีน สามสิบ กรัม ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เวลาเนี่ยทานเนื้อสัตว์เนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยถ้าก้อนสักประมาณเนี่ยสองร้อยกรัมเนี่ยเราอาจจะได้เนื้อสัตว์อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบกรัมนะซึ่งโหยากมากที่เราจะทานเนื้อสัตว์เนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย กรัมเนี่ยต่อวัน ดังนั้นเนี่ย All Pro หนึ่งซองเนี่ยก็เพียงพอต่อการที่ร่างกายเราจะได้โปรตีนถึง สามสิบ กรัมนะฮะในการที่จะฟื้นฟูดูแลสุขภาพร่างกายของเรา เสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ลดการสะสมไขมันใหม่ด้วย แล้วก็มีการสลายไขมันเก่าด้วย โดยที่เป็นโปรตีนที่เรียกว่าพัฒนาเป็นพิเศษ เพราะเป็นเวย์โปรตีนแบบ isolate เวย์โปรตีนแบบ isolate เนี่ยก็จะมีอณูที่เล็กกว่า โมเลกุลที่เล็กกว่า ดังนั้นร่างกายเราก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเรามากกว่า แล้วมันจะมีโปรตีนที่เราเรียกว่า บี ซี ซี เอ Branched Chain Amino Acid ซึ่งเหมาะในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งประกอบด้วยวาลีน ไอโซวาลีนไอโซลิวซีน แล้วก็ลิวซีน ซึ่งเป็นอะมิโนเนี่ยสามชนิด ในการที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยของคนที่ออกกำลังกายก็ดี ได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น หรือผู้สูงอายุต้องการทดแทนเนี่ยโปรตีนเข้าสู่ร่างกายเนี่ยบางมื้ออาหารเพื่อทำให้ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของการพร่องกล้ามเนื้อ ก็จะทานโปรตีนของเราได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยกลุ่มเนี่ยเป้าหมายเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆ ตั้งแต่คนอายุน้อยๆ จนผู้สูงอายุเนี่ยทาน All Pro และ High Pro ของเราได้ ซึ่งก็ คุณมิกกี้ เป็น brand ambassador ก็จะช่วยทำให้ คนเนี่ยรู้ว่า คุณค่าของ All Pro และ High Pro ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยทำให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้ และคนที่ออกกำลังกายก็จะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นได้ นี่คือความโดดเด่น ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้ง All Pro และ High Pro ของเรา ซึ่งนี่คือความสุดยอดของ ซัคเซสมอร์ ของเรา
อีกหนึ่งเหตุผลเชิงกลยุทธ์ที่เลือก ปั้นไฮโปรกับออโปเป็น flagship product นะในปีหน้าเนี่ยตะกี้ผมพูดถึงว่าเป็นการทำให้คนได้รับโปรตีนเพื่อดูแลกล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสมแล้วนะครับกับเหตุผลที่สองเนี่ยเนื่องจากเราเป็นบริษัทที่ส่งเสริมการออกกำลังกายของผู้คน ทีนี้คนออกกำลังกายเนี่ยในแต่ละวันต้องการโปรตีนจำนวนมากกว่าคนที่ใช้ชีวิตทั่วๆไปนะโดยหลักใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ย เรียกว่าจำนวนกรัมเท่ากับจำนวนน้ำหนักที่เป็นกิโล เช่นใครหกสิบกิโลก็ควรได้รับโปรตีนหกสิบกรัม แต่ถ้าเป็นคนออกกำลังกายก็ควรได้รับ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่านะตามศาสตร์ที่มิกกี้เรียนมาเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วการที่จะกินเนื้ออาหารปกติให้ได้สองเท่าของโปรตีนปกติมันยากมาก เราจึงเสิร์ฟด้วย All Pro ซึ่งซองหนึ่งก็สามสิบกรัมทำให้เขานับได้ง่ายสองซองก็หกสิบกรัมทดแทนไปเท่ากับน้ำหนักตัวหกสิบกิโลแล้วนะครับในขณะเดียวกันไฮโปรก็ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้สูงอายุที่เป็นไฮโปรแบบ ธัญพืชอย่างแท้จริงนะไม่ไม่ใช่กลุ่มของเวย์โปรตีนมันจึงมีสอง segment ที่ชัดเจนมากทั้งกลุ่มที่เป็นพืชและกลุ่มที่เป็นเวย์โปรตีนนะครับ
จริงๆก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณทาง ซัคเซสมอร์ นะครับทั้งคุณหมอคุณนพแล้วก็รู้ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ
ครับ
ซัคเซสมอร์
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ All Pro แล้วก็ High Pro เนี่ยต้องบอกว่าผมได้รู้จักตั้งแต่ทำโครงการ Body Design ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วเราเนี่ยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์คือต้องบอกก่อนว่าพอมันเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เราจะวิเคราะห์แล้วว่าผลิตภัณฑ์อันนี้หรือว่าแม้กระทั่งอุปกรณ์ออกกำลังกายอันนี้เราใช้จริงหรือเปล่า
อืม
นะครับก่อนที่เราจะบอกต่อคนอื่นเพราะอย่างหนึ่งที่ผมยึดติดเลยก็คือปรัชญาแล้วก็เขาเรียกว่า work ethics นะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็จะไม่บอกต่อ ทีนี้พอเราได้เริ่มใช้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงๆนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว แล้วเราก็ยังมีข้อมูลต่างๆที่เราอยากจะแชร์ให้กับคนใน ซัคเซสมอร์ หรือว่าคนอื่นๆนะครับที่อยากดูแลสุขภาพตัวเองเพราะอย่างที่คุณหมอและคุณนพเรียนไปเนี่ยอยากจะเสริมว่าโปรตีนแน่นอนเป็นสิ่งสำคัญมากๆแต่อีกอย่างนึงเลยเนี่ยพอมีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเนี่ยเราสามารถมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นไปอีกได้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเพราะยกตัวอย่างโปรตีนไฮโปรสิบกรัมนะครับหรือแม้กระทั่ง All Pro ที่มีสามสิบกรัมโปรตีนเนี่ยในแต่ละวันคนเราต้องการโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดศูนย์ อย่างที่คุณนพบอกไปโดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายซึ่งผมใช้คำว่าคนออกทุกคนควรจะออกกำลังกายแล้วกันนะครับหรือว่าควรจะมีไลฟ์สไตล์ที่ active นะครับซึ่งเป็นปริมาณที่เราเราเรียกว่าเป็นปริมาณที่กำลังพอดีเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและเพื่อลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียกล้ามเนื้อเพราะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเราแนะนำตามหลักการแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ดื่มหรือว่าทานโปรตีนเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก มื้อต่อวัน
อืม
นะครับเฉลี่ยออกไปมื้อนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ กรัมโปรตีน
อืม
ซึ่งถ้าลองมองดูจริงๆเนี่ย สี่ถึงหก มื้อคงไม่มีใครแบบว่า กินอกไก่ทุกสามมื้อถูกไหมครับหรือว่าเอาปลาออกมากินพกไข่ต้มไปกินมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์อย่าง
อืมอืม
All Pro และ High Pro เนี่ยเรียกว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในการเสริมให้เรามีสุขภาพที่ดีได้ในระยะยาวครับ
Target ในเรื่องเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่รองรับเนี่ยมีตั้งแต่ถ้า All Pro เราก็ออกแบบไว้สำหรับตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัย ห้าสิบ ที่เน้นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับส่วนของ High Pro เป็นตัวที่เน้นกลุ่มที่ ห้าสิบห้า up ขึ้นไปเพื่อดูแลร่างกายให้ยังมีโปรตีนที่พอเพียงอยู่ตลอดเวลานะครับโดยในส่วนของเป้าหมายการขายเนี่ยแน่นอนว่าก็ตั้งเป้าหมายการขายที่สามารถดูแลผู้คนได้จำนวนเป็นหลักหมื่นๆคนนะที่เป็นลูกค้าเรานะครับตั้งเป้าขยับอยู่ใน top five นะ top five นะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบกว่ามั้งนะผมถ้าจำไม่ผิดนะตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณอันดับสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าแถวๆนี้แหละนะครับ
เราใช้งบ
ก็ ดันหลายเท่าตัวอยู่นะครับก็แคมเปญนี้อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ล้านนะยืดหยุ่น
ห้าถึงเจ็ดล้าน
ยืดหยุ่นได้ดูเพื่อดูว่า performance มันได้ตามเป้าไหมก็ยังมีเตรียมสำรองเพื่ออัดฉีดเพิ่มอยู่นะครับ ครับซึ่งด้วยความเป็นคนมีสปิริตแบบนักกีฬาของคุณมิกกี้เนี่ย จริงๆแล้วสัญญาคือนับหนึ่งปีสิ้นสุดปีหน้านะแต่คุณมิกกี้เริ่มสตาร์ทให้ก่อนสองเดือนอันนี้เป็นน้ำใจของสุภาพบุรุษสายสปอร์ตนะสายสปอร์ตก็จะมีสปิริตพิเศษ
ข้อดีของการเล่นกีฬา
<laughs> ใช่ครับ